คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูผลหวยฮานอยวันนี้กันเลยนะคะวันที่สิบสี่เดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆ พิเศษนะคะออก แปด หก เจ็ดนะคะแล้วก็หกศูนย์นะคะเพื่อนๆ หกเจ็ด เราไม่เข้านะคะหกศูนย์เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆมาดูปกติกันเลยนะคะห้า แปด เจ็ดนะคะแล้วก็แปด หนึ่งค่ะเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆท่านไหน ที่ตามเลขที่ต้องชอบนะคะข้างบนเลยนะคะมีทั้งแปด หนึ่งแล้วก็แปด เจ็ดนะคะเพื่อนๆเลขที่ต้องชอบนะคะเข้าตัวกลับค่ะ เข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ แปด เจ็ดเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆสองตัวล่างแปด หนึ่งเข้าตัวกลับเนาะมาดู วี ไอ พี กันเลยนะคะ วี ไอ พี สี่ศูนย์แปดนะคะสี่ศูนย์แปดแล้วก็ ศูนย์ห้านะคะเพื่อนๆศูนย์ห้าเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆท่านไหน ที่วิ่งเลขห้านะคะก็จะเข้านะคะ เสียดายนะคะเพื่อนๆศูนย์แปดเลขในตารางมีเลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขแปดเนาะแต่ต้อง ไม่ได้เจาะศูนย์แปดให้เพื่อนๆนะคะเสียดายมากเลยนะคะเราเข้าแค่ สามตัวนะคะเราไปตามกันต่อเลยเนาะแนวทางหวยฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่สิบห้าเดือนมีนาคมนะคะสูตรหนึ่งเนาะเลขในตารางนะคะเพื่อนๆมีเลขสอง เลขเก้า เลขสี่ หก ห้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมทุกๆคลิปนะคะเด่นหกกับเด่นห้านะคะเพื่อนๆเลขหกก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกสอง หกเจ็ดแล้วก็หกเก้าค่ะเลขห้านะคะเพื่อนๆมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้านะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะ กันเลขสี่นะคะเพื่อนๆกันเลขสี่มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า แล้วก็สี่หกนะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบศูนย์เก้าค่ะ สองเก้าข้างบนนะคะ ห้าหกค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือเก้าสี่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะ แต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะนะคะ เล่นแต่เลขวิ่งเลขรูดก็ได้นะคะ นำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลย วิ่งเลขหก รูดเลขห้าเน้นๆนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญต้อมย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะ ซื้อหวยอย่าลืม กลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะเพื่อนๆ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ เราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดค่ะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย